เมื่อคุณรู้ระยะโรคไตแล้ว เราต้องมีค่าเลือดเป็นของตัวเอง GFR อยู่ที่ 15 ถึง 29% มันค่อนข้างจะน้อยระยะ 4 ต้องควรจริงจัง ตรวจเจอไตระยะ 4 นะคะ สิ่งแรกก่อนที่จะเริ่มคุมอาหารรินแนะนำแบบนี้ก่อน 1 คือเราต้องมีค่าเลือดเป็นของตัวเองนะคะ รู้ว่าค่าเลือดเราอะไรที่มีความจำเป็นจะต้องดูบ้าง นอกจากรู้ระยะแล้ว คราวนี้รู้ระยะโรคอย่างเดียวไม่พอเหรอคุณรินนะคะ ถามว่าพอไหมเพียงพอนะคะ แต่ว่าบางจังหวะค่ะ ที่ค่า GFR ของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยนะคะ โรคไตระยะ 4 GFR ตั้งแต่ 15-29% การที่เรารู้ค่า GFR เป็นการเข้าใกล้การดูแลว่าเราดูแลมากดูแลน้อยจริงจังระดับไหน แต่ถามว่าระยะ 4 ต้องควรจริงจัง ค่าไตอยู่ที่ GFR อยู่ที่ 15-29% ถ้าคนที่ค่าอยู่ระยะ 4 แต่ค่าไตอยู่ที่ 16% นี่คือเป็นระยะ 4 ค่อนไปทางระยะ 5 สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือเราต้องควบคุมอย่างถูกต้อง แล้วก็ควบคุมจริงจัง เวลาเราเหลือน้อยเนาะเราต้องบอกอย่างนี้เลย แต่ถามว่ามีหลายคนที่รู้ตัวดูแลและค่าไตเพิ่มขึ้นมีไหม บอกเลยว่ามีนะคะ ดังนั้นสิ่งแรกที่ลินอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจก่อนก็คือ คุณต้องเข้าใจว่าค่าไตเปอร์เซ็นต์ GFR เนี่ยมันดีขึ้นได้ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดอยู่ในเล่มนี้นะลินรวบรวมมาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้มีข้อมูลไว้แล้วก็กลับไปเปิดได้ทุกๆครั้งที่จำไม่ได้นะคะลินเชื่อว่าทุกคนต้องทำงานลินเชื่อว่าทุกคนต้องมีเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่ต้องคิดนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีคำถามอะไรเจอรินที่คอนเทนต์ไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะคะ สามารถ inbox เข้ามาพูดคุยได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับคู่มือเล่มนี้เนาะกินอย่างไรให้ไตฟื้นนะคะ มีบริการหลังการขายนะคะ ก็คือสามารถพูดคุยกับรินปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการฟื้นไตนะคะได้เลยนะ